สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ ข้าวฟ่างอีกแล้วนะคะ เราอยู่ในช่องสุรชัยสักยังนะคะ วันนี้นะคะข้าวฟ่างก็จะมาทำคลิปขอโทษนะคะ เนื่องจาก วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญ นี่ค่ะ น้องจ๋าจ้านะคะ ชื่ออะไร
จ้าจ้า
น้องจ๋าจ้านะคะ วันนี้นะคะเนื่องจากเมื่อก่อนนะคะ เราไปทำฟ้าร้องไห้หกล้ม เลือดไหลเป็นแผลเลย นะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปขอโทษนะ
ขอโทษด้วยนะ
ขอโทษจากใจเลย ขอโทษนะฟ้า โอเค วันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และขอบคุณพี่ชิคกี้พายมาก ที่ ส่งคอมเมนต์มาให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ